ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการถ่ายทอดสด
สำรวจโลก
แห่งหนึ่งของเมืองไทย
สำรวจโลก
ฮะ
สำรวจโลก
รายการสำรวจโลกค่ะ ค่ะวันนี้เราจะมาสำรวจ princess ท่านที่หนึ่งนะคะซึ่งเป็น princess โด่งดังแห่งมสองทับหนึ่งค่ะ
เส้นอะไรคะ
Princess ปายค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าเจ้าหญิงแมลงวันเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
พรปิดประตูไม่แสงมันย้อน
นี่นะคะเขาเก็บ princess อย่างนี้
Princess รู้สึกไงบ้าง
ไม่อยากเห็นก็ชอบ
อ๋อ princess รู้สึกปลื้มค่ะเออเป็นการแสดงที่สร้างสรรค์มากเลยค่ะครีเอทีฟมาก
อ่าแล้วมีข่าวว่า princess เนี่ยมี
รู้สึกว่า background Princess นี่จะเอาใหญ่เลยนะ background Princess นี่จะเริ่มเมาแล้วนะ
อ๋ออ๋อมีมีข่าวเอ้ยสัมภาษณ์ princess ก่อน มีข่าวว่าเออ princess เนี่ยมีมีตระกูลและเผ่าพันธุ์ออกมาจากชะนีอะค่ะจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ
อันนี้ก็มั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะข่าวนี้มันไม่จริงมันไม่จริงเลยค่ะคุณไปแก้ข่าว
มิวมิว
อ้าวเราเรามั่วเหรอคะ
ป้าป้าบอก
Yes sir
แล้วข่าวมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
มีหลักฐานข้อมูลนะคะลักษณะท่าทางการแสดงอะไร
ให้แชมป์ให้แชมป์มือที่สาม
ใช่เลยชะนีมา
ข่าวมือที่สามอะไรก็ได้
หยี
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีเรื่องมือที่สามอยู่ใช่ไหมคะ
โอ้ yes sir ค่ะบริษัทแบบมีค่ะ
ยอมแล้วไหม
ความรักระหว่างใคร
แจ๊บแจ๊บ
กำลังคบกับใครอยู่
แจ๊บแจ๊บแจ๊บอีกแจ๊บอีก
เฮ้ยสำรวจโลกใครทำอยู่
คบกับเอ่อขอ
ย่อดังๆได้ค่ะ
ออน่าจะพอพานนะคะ
เอ๊ะใครกันแน่ใครกัน
ไม่จะคอควายเหรอ
ได้ยินเสียง
ไม่ใช่คอควายเหรอ
ไม่ไม่คิด
เอ่อละเว้นในฐานะที่เข้าใจแล้วกันนะคะ
ก็ไปเจอโคโคนัทมาเลยหรือเปล่าคะ
อ๋ออย่าเลยค่ะ
เข้าไปกระโจนหรือว่าเข้าเป็นฝ่ายลับคะ
อ๋อขออีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เข้าไปกระโจนหรือว่าฝ่ายลับคะเป็นเป็นกระโจนหรือฝ่ายกระโจน
ไม่ได้เป็นคนกำจัดแมลง
ฝ่ายกระโจนหรือว่าฝ่ายลับคะ
เป็นปศุสัตว์
เป็นทั้งสอง
ฝ่ายลับฝ่ายกระโจนหาเขา
อ๋อเข้าใจแล้วเออแล้วเขากระโจนมาหาเรา
เขากระโจนมาหาเรา
อะไรกระโจนเข้าบ่อยนะคะหรือว่ากระโจนเข้าบ่อย
อ๋อ อันนี้ก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ก็ทำอะค่ะ
กับใครคะ
หลับตา มันจริงใจและหนักมากมาย
จริงใจ
เขาทำยังไงบ้างคะสาธิตหน่อย
ใช่เลยอะ
แล้วมาจากอันนี้ค่ะสิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าถุงยางกลิ่นอะไรคะ
กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ ไปก็ไปทำของเขาไม่รู้อะ
อ
บ้า
กลิ่นสตรอเบอรี่ผสมส้มค่ะ
โอ้ย
หวาน
นี่หาไม่ดูมีเจอด้วย
กินดอกเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
มีเจอเล่นในกระเป๋าเฟรมอ่ะ
ผู้ชายที่
อ๋อ
พอพานมันเอามา
อ๋อมาเห็นอยู่
ไม่นานหรือยังคะคืออยากทราบ
อ๋อยี่สิบปีแล้วค่ะ
โอ้ย
ไหนเนี่ย
สิบสี่
อีกหกปีเก็บไม่ถึงสิบปี
ต่อไปต่อไปได้ดอกเบี้ย
ผู้ขาเจ็บ
อันนี้รายการอะไรเนี่ย
อะไรออก
ผมบอกแล้วเจ็บเป็นไงคะ
ก็จะมี ก็จะมีแดนแก้ผ้านะคะ แล้วก็จะมีออแดนถอดกางเกงในค่ะ
ได้ไงอ่ะเขาจะมีแต่คนตื่นตาตื่นคือแบบ
ใช่ค่ะอ๋อพิเศษปลื้มมากเลยนะคะที่แบบว่าพิเศษมีแฟนคลับเยอะแบบว่าเราจากรถตู้อย่างเงี้ยแฟนคลับแบบว่าช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแฟนคลับแฟนคลับกินหน่อยกินหน่อย
พิธีกรคะอยากทราบว่าตอนนี้พินเซสคบกับใครอยู่หรือคะ
พอพาน
อย่าแบบว่าเจาะใจอะค่ะ
โอ้แจ๊ด้วยอ่ะ
มีข่าวมาว่าพรีเซนพรีเซนอ๋อพรีเซนค่ะมีข่าวพรีเซนไม่ได้ขบแค่คุณพอพานอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคนที่พอพานนะคะอ๋อก็คือบอกว่าเป็นแค่กีกันค่ะโอ้
แล้วแฟนตัวจริง
นะคะก็
อย่าไป
ตัวจริงคือฟอร์พันค่ะ
ใครคะปุ๊กค่ะ
ไม่ใช่
นี่แฟนตัวจริงมาแล้วอ่างหรือเปล่าอ๋ออ่างหรือเปล่า
ไอ้แน่เลย
โอ้ยอย่าเลยค่ะดิฉันรับไม่ได้
ค่ะมีข่าวแฉไว้ว่าคุณค่ะแป๊บ
แป๊บ
อ้าวจริงหรือเปล่าคะ
จริงหรือเปล่าคะ
แป๊บ
เฮ้ยแฟนมารุดมา
อ่ามีแฟนเกินเกินเกินเซอร์ไพรส์จากรายการเซอร์ไพรส์
โอเควินนี้
โอ้ยดูเพลงดิดูเพลงฝากใช้โทรศัพท์
คนนี้เหรอหรือคนนู้น
โอเคค่ะกิฟต์ของจบการ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากทราบค่ะ ว่าพรินเซสเนี่ยชื่อมาได้ยังไงคะพรินเซสอะไรคะ
อ๋อพรินเซสนีนี่ค่ะมีเสด็จพี่ชื่ออ๋อมิสเตอร์ไมค์ค่ะ
มีน้องอ่ะน้องชื่ออะไร
ไม่มีน้องค่ะ เป็นลูกสุดโช
นึกว่าเสด็จ
มีพี่ไหมคะมีพี่ไหมคะ
ไม่ใช่เสด็จพี่นะนึกว่าเสด็จน้ำมัน
ไม่ใช่นัก
พรินเซสคะเมื่อชาติที่เราเป็นสัตว์ชนิดใดคะ
อ๋อน่าจะเป็นแบบว่า
แรด
เป็นกบ
เป็นแรด
คำพูดติดปากของพรินเซสคืออะไรคะ
โอ๊ะ
พรินเซส
เดี๋ยวแล้วก็จี
อีอีหญิงสอง ลองลองด่าสักคำหนึ่งเลยละกันค่ะ
จีอีจิ๋มกระป๋อง
โอ้ยอีแตบแตก
จี อีนมจีนแดงบูด
อีตออันนี้ค่ะคะถูกอักษร ได้เองแตกเหรอเนี่ยวันนี้
อ่ะคือตัวอย่างตัวอย่าง
ไม่ค่ะ อันนี้แบบว่ามันเป็น
พรีเซนเดินจากลงกลางรายการ
มันเป็นแบบว่า
มีนมให้จับด้วยเหรอ
มากเลยค่ะแบบเนี่ยค่ะ
เฮ้ยลำโพงอย่าลงลำโพง
ไม่ลง
เอาไม่ลง
แล้วอาหารจานโปรดของพรีเซนคืออะไรคะ
ผู้ชาย
แมลงวันค่ะ อสุจิอสุจิไอไอจีไอจีไอเยโด
โอ้โห
อาหารที่คุณชอบกินนะคะคืออะไรคะ
เพชรดีจะเป็นไข่ค่ะ
โอ๊ย
ไข่แล้ว